เรื่องราวของเสือสมิง ซึ่งเป็นตำนานที่ได้ล่ำลือสืบทอดกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันนั้น นับว่ามีหลากหลายเรื่องราวของผู้ที่ได้ประสบพบเจอต่อเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านั้น ว่ากันว่าต้นกำเนิดของเสือสมิงก็เนื่องมาจากมนุษย์ที่ได้ร่ำเรียนวิชาทางด้านไสยเวทหรือไสยศาสตร์ ซึ่งเป็นวิชาทางด้านมืด จนมีวิชาที่แก่กล้าและเมื่อถลำลึก จนกลายเป็นความลุ่มหลงในวิชานั้นๆ จนกระทั่งไม่สามารถที่จะควบคุมตนเองได้ จึงได้กลายร่างเป็นเสือที่ดุร้าย โดยมีดวงวิญญาณที่ได้เข้าไปสิงสู่ทำให้ชื่อของเสือสมิงนั้นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความน่าสะพรึงกลัวสำหรับนายพราน และผู้ที่ต้องสัญจรอยู่ภายในป่านั่นเอง เสือสมิงนั้นมักจะอาศัยหลบซ่อนสายตาของผู้คนอยู่ภายในป่าลึก และเสือสมิงก็ยังมีความสามารถที่แปลงร่างให้กลายเป็นสัตว์และมนุษย์ได้ เพื่อหลอกล่อให้ผู้ที่ได้พบเห็นนั้นได้เข้าใจผิด และสุดท้ายก็จะต้องถูกเสือสมิงตะปบและลากร่างไปฉีกเนื้อกินจนเหลือแต่กระดูก และเมื่อมนุษย์เหล่านั้นได้ถูกทำร้ายตายลงไป ดวงวิญญาณของพวกเขาก็จะเข้าไปสิงสู่ในร่างของเสือตัวนั้น ยิ่งทำร้ายมนุษย์ได้มากเท่าไหร่ ก็จะทำให้เสือตัวนั้นมีพลังอำนาจที่เหนือมนุษย์มากขึ้นเท่านั้น และสำหรับวันนี้ผมจะขอหยิบยกเรื่องราวประสบการณ์ของบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่น่าสยดสยอง เมื่อครั้งที่ได้ประจันหน้ากับเสือสมิง ซึ่งเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นกับตาแท้ๆของผมเอง ซึ่งแกได้เล่าให้ลูกหลานและใครต่อใครได้ฟัง ตั้งแต่ก่อนที่แกจะเสียชีวิตไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ตาของผมนั้นชื่อว่าตาเปลือง แกได้เล่าเอาไว้ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้น ไม่ว่าจะมองไปทางไหน แทบจะทุกพื้นที่ของบ้านเมือง ก็มักจะเต็มไปด้วยป่าที่รกและหนาทึบ ในการเดินทางในสมัยนั้นก็ไม่ได้สะดวกสบาย ตาของผม แกเป็นคนที่ชอบเล่นการพนันเป็นชีวิตจิตใจ แกจะมีเพื่อนคู่ใจอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าสงวน ตาของผมและเพื่อน มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ทั้งตาเปลืองและตาสงวนนั้นได้เที่ยวดันด้นเพื่อเสาะหาบ่อนพนันอยู่ตลอดเวลา ทั้งบ่อนที่อยู่ภายในจังหวัดและต่างจังหวัดไกลๆก็ตาม ซึ่งการพนันที่นิยมในสมัยนั้นก็คือ การเล่นกำถั่วและการเล่นเขี่ยเม็ดมะขามนั่นเอง ในการเดินทางเพื่อเข้าบ่อนของคนทั้งสองนั้น ก็ได้อาศัยแค่การเดินย่ำเท้าเพียงเท่านั้น หลายๆครั้งที่คนทั้งสองจำเป็นต้องเดินทางผ่านเข้าไปในป่าลึก เพื่อข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างมากต่อสิงสาราสัตว์ต่างๆ ทั้งที่มีพิษและไม่มีพิษ เช่น งูช้างกระทิงและเสือ นอกจากนั้น ยังอาจจะต้องพบเจอกับอันตรายที่ยังมองไม่เห็นอีกด้วย พร้อมด้วยไข้ป่าที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ถึงแม้ว่าจะมีอันตรายใดๆที่รออยู่ในทุกรอบด้านก็ตาม ก็ไม่ได้ทำให้คนทั้งสองนั้นได้เปลี่ยนความตั้งใจ ที่จะต้องเดินทางเข้าไปเสี่ยงโชคในครั้งนี้ได้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งเป้าหมายของคนทั้งสองในครั้งนี้ คือต้องการเดินทางเข้าสู่เขตชายแดนของจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเอง ไม่รอช้า ตาเปลืองได้เอื้อมมือหยิบปืนลูกซองสั้นพร้อมด้วยกระสุนอีกหลายสิบนัดเข้าใส่ย่าม พร้อมกับกระบอกไฟฉาย ส่วนตาสงวนก็ได้นำมีดพกและผ้ายันต์สีแดงติดตัวมาด้วย ซึ่งสิ่งของทั้งสองอย่างนี้ได้ผ่านการทำพิธีปลุกเสกลงคาถาอาคมจากพระธุดงค์ที่แกร่งกล้าทางด้านวิชายูยงคงกระพันเพื่อนำไปป้องกันภูตผีและภยันอันตรายต่างๆให้แคล้วคลาด ตอนนี้คนทั้งสองได้ออกเดินทางมาเป็นเวลาหลายวันแล้ว ในระหว่างทางเมื่อเจอหมู่บ้าน ก็จะเข้าไปหาบ่อนเพื่อท้าพนันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนี้ คนทั้งสองได้เดินทางเข้าใกล้เขตชายแดนของจังหวัดปราจีนบุรีเข้าไปทุกทีแล้ว ขณะที่เดินทางอยู่นั้นตาเปลืองได้พูดกับตาสงวนว่า ตอนนี้เราต้องรีบย่ำเท้าให้ถึงหมู่บ้านก่อนที่ตะวันจะตกดิน ไม่งั้นเราต้องลำบากอยู่กลางป่า เออใช่ เอ แต่ข้าว่าป่าแถวนี้มันแปลกอยู่นะ จากการคำนวณข้ารู้สึกว่ามันน่าจะพ้นป่าไปถึงหมู่บ้านตั้งนานแล้ว เออ ข้าก็กังวลเหมือนกัน หรือว่าเรากำลังจะหลงป่า ในตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าเข้าไปทุกทีแล้ว คนทั้งสองก็เริ่มวิตกกังวลมากขึ้นไปทุกขณะ เพราะรู้ตัวว่าตนเองนั้นได้เดินหลงป่าไปเสียแล้ว คงไม่อาจที่จะคาดเดาถึงชะตากรรมต่อไปว่าจะต้องเจออะไรอีกบ้าง ขณะที่ทั้งคู่กำลังวิตกกังวลอยู่นั้น พลันสายตาของตาเปลืองก็ไปกระทบเข้ากับอะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหน้า เสียงของตาเปลืองได้อุทานขึ้นมาด้วยความดีใจ เฮ้ยสงวน เรารอดตายแล้ว นี่ไงห้าง ไม่รู้ว่าใครมาสร้างเอาไว้ คืนนี้เราคงปลอดภัยแล้ว เราจะขึ้นไปหลบนอนบนห้างนั้น ตาสงวนรู้สึกใจชื้นขึ้นมาทันที เอข้าว่านะ ป่าที่เราหลงมานี้ มันคงลึกมาก เพราะสังเกตว่ามีการสร้างห้างเอาไว้แบบนี้ ว่าแล้วคนทั้งสองก็รีบปีนต้นไม้ขึ้นไปบนห้างทันที ในเวลานี้พระอาทิตย์ ค่อยๆลับขอบฟ้าลงไปแล้ว คงเหลือเพียงความมืดมิดที่เข้ามาปกคลุมแทนที่ไปทั่วทั้งผืนป่า ถึงแม้ว่าคนทั้งสองจะเคยย่ำเท้าเข้าป่ามาหลายครั้งแล้วก็ตาม แต่ทว่าคนทั้งสอง ก็ยังไม่เคยหลงป่ามาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียว นับว่าครั้งนี้ คงเป็นครั้งแรก ที่คนทั้งสองต้องมาติดอยู่ในป่าลึกในยามค่ำคืนเช่นนี้ เมื่อความมืดได้คลืบคลานเข้ามาปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่า จึงเผยให้เห็นเงาตะคุ่มของต้นไม้น้อยใหญ่ ที่ยืนต้นกันอย่างหนาแน่น ซึ่งมองดูเป็นสีดำทะมึนอยู่ทุกๆรอบด้าน เหล่าสัตว์นานาชนิดได้ส่งเสียงร้องประสานกันอย่างตะลึงเซ็งแซ่ไปทั่วบริเวณ ไฟฉายกระบอกเล็กๆของตาเปลืองได้ถูกฟักออกมาจากยาม แล้วได้สาดส่องเพื่อสำรวจข้างบนห้างอย่างตั้งใจ ตาเปลืองนั้นสังเกตได้ว่าบนห้างนี้ยังมีร่องรอยของใครบางคนที่เพิ่งได้ขึ้นมาพักอาศัยอยู่เมื่อไม่นานมานี้เอง เพราะสังเกตเห็นสิ่งของบางอย่างที่วางอยู่ เช่นไฟแช็กและเสื้อผ้าเก่าๆที่วางกองเอาไว้ จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไป พร้อมๆกับความหิวของคนทั้งสองที่เพิ่มขึ้นมาทุกขณะ ตาสงวนบ่นพึมพำว่า เฮ้ยเปลืองข้าหิวว่ะ เมื่อตาเปลืองได้ฟังดังนั้น จึงได้จะพูดปลอบใจตาสงวน เออ อดทนหน่อยวะ เอาไว้พรุ่งนี้เราก็จะได้ออกไปจากที่นี่แล้ว ข้าว่าหมู่บ้านคงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนัก เอาไว้ตอนเช้าเราก็คงจะเจอผลไม้ที่พอจะเก็บกินประทังความหิวไปได้บ้าง ขณะที่คนทั้งสองกำลังนั่งปรึกษากันอยู่นั้น จู่ๆสัตว์ที่กำลังส่งเสียงร้องกันละงมไปทั่วทั้งป่านั้น ก็เงียบเสียงลง กลายเป็นความเงียบสงัดขึ้นมาโดยฉับพลัน ตอนนี้คนทั้งสองเริ่มรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่ไม่เป็นปกติขึ้นมาทันที มือขวาของตาเปลืองก็คว้ามับไปที่ข้อมือของตาสงวน และยกนิ้วชี้ของมือซ้ายแตะที่ริมฝีปากเพื่อส่งสัญญาณให้เงียบเสียงไว้ ตอนนี้อย่าได้ส่งเสียงเป็นอันขาดนะสงวน ทั้งตาเปลืองและตาสงวน ต่างก็ใจจดใจจ่อเงี่ยหูฟังเสียงย่ำเท้าที่กระทบกับใบไม้แห้งทำให้เกิดเสียงดังแกลกแกลก และดูเหมือนว่าเสียงนั้นได้ดังเข้ามาใกล้ห้างทุกทีแล้ว ในตอนนี้คนทั้งสองเริ่มหวาดผวา หัวใจเต้นแรงพร้อมกับลมหายใจที่ถี่ขึ้น ตาเปลือง ยังคงบีบมือของตาสงวนเอาไว้แน่น ปืนแล้วปืนเอาปืนออกมา ตาสงวนได้กระซิบบอกตาเปลืองเบาๆ เมื่อตาเปลืองตั้งสติได้รีบล้วงเอาปืนพกออกมาจากย่ามขึ้นมาถือทันที และได้สอดสายสายตาเพื่อมองหาที่มาของต้นเสียงนั้น ตาสงวนได้เอื้อมมือไปหยิบไฟฉายของตาเปลืองที่วางเอาไว้ข้างตัวขึ้นมา เสียงของตาเปลืองได้กระซิบขึ้นโดยฉับพลัน อย่าเพิ่งฉายนะสงวน ยังไม่ทันที่ทั้งสองคนจะทำอะไรได้ต่อ เสียงเสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นมา ซึ่งเสียงนั้นมันคือเสียงของชายชราที่แหบแห้งและแผ่วเบา มีใครอยู่ข้างบนไหม อืม ข้ารู้นะ ว่าพวกแกกำลังหิว พอดีข้ามีผลไม้จะเอามาฝาก ตาเปลืองได้ฟังดังนั้น จึงได้ตัดสินใจพูดสวนกลับมา แล้วแกเป็นใคร ทำไมมาเดินตอนค่ำมืดแบบนี้ ข้าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนัก พอดีข้าเดินไปหาของป่า แล้วเกิดเป็นลมก็เลยนอนพักยาว เพิ่งจะเดินผ่านมา ข้ากำลังจะกลับหมู่บ้านนี่แหละ ลงมาเอากล้วยป่าไปกินกันสิ มันกำลังสุกงอม เมื่อสิ้นเสียงของชายชรา เอาไงดีว่าเปลือง ตาสงวนได้พูดขึ้น เออ ข้าว่าอย่าลงไปจะดีกว่า ข้าเคยได้ยินมาว่า เวลาอยู่บนห้างยามค่ำคืนแบบนี้ อย่าได้ไว้ใจใครเป็นอันขาด มันอาจจะเป็นเสือสมิงที่แปลงร่างมาหลอกให้พวกเราหลงกลก็เป็นได้ งั้นเอางี้ไหมเปลือง ข้าจะส่งไฟฉายไปที่ร่างของมัน ถ้ามันเป็นเสือสมิงจริงๆ มันก็จะไม่ยอมสู้หน้าพวกเรา เพราะมันไม่ชอบแสงไฟ เอางั้นก็เอานะ ตาเปลืองพูดขึ้น ตาสงวนได้ฟังดังนั้น จึงรีบกดสวิตช์ไฟฉาย แล้วส่องไปที่ใบหน้าของชายชราคนนั้นทันที แสงไฟฉายพุ่งตรงไปที่ใบหน้าของชายชราเข้าอย่างจัง ทันทีที่แสงไฟฉายได้กระทบกับใบหน้าของชายชรา คนทั้งสองก็ต้องประหลาดใจ เพราะได้เห็นดวงตาทั้งคู่ของชายชราคนนั้น ซึ่งมันไม่เหมือนแววตาของมนุษย์ทั่วไป ซึ่งดวงตาทั้งสองข้างนั้นมีสีแดงกล่ำจนน่ากลัว ชายชราคนนั้นได้พยายามเอามือทั้งสองข้างปิดป้องแสงไฟอย่างพลวัน พร้อมได้ตะโกนออกมาว่า อย่า อย่าใช้ อย่าใช้กู ท่าทางของชายชราคนนั้น ได้แสดงออกถึงความโกรธแค้นอย่างเห็นได้ชัด เฮ้ย มึงไม่ใช่คน ไม่รอช้าตาเปลืองยกปืนเล็งไปที่ร่างของชายชรา แล้วลั่นไกกระสุนเข้าใส่ร่างของชายชราไปในทันที ชายชราได้ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และวินาทีนั้นเอง จากร่างของชายชราที่มองเห็นอยู่ตรงหน้า ก็ได้กลับกลายเป็นร่างของเสือลายพลาดกลอนตัวใหญ่ขึ้นมาแทนที่โดยฉับพลัน จากนั้นมันได้ส่งเสียงขู่ร้องคำรามด้วยความโกรธแค้นอย่างสุดขีด ลูกตาของมันที่แดงฉานได้จ้องเขม็งขึ้นมาที่บนห้าง เหมือนอยากจะกระโจนขึ้นมาฉีกเนื้อคนทั้งสอง ตาเปลืองไม่ยอมปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป จึงได้ลั่นไกกระสุนนัดที่สองที่สามที่สี่ใส่ร่างของชายชราแบบไม่ยั้ง ทั้งเสียงปืนทั้งเสียงร้องได้ดังประสานขึ้นมาอย่างสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณ และวินาทีนั้นเองเจ้าเสือร้าย มันก็ได้กระโดดเข้าไปยังพุ่มไม้หายวับไปกับตา ข้าว่าแล้วมันต้องเป็นเสือสมิงที่แปลงร่างมาหลอกพวกเรา ตาเปลืองได้พูดขึ้น เออ ข้าก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ดีนะที่พวกเรายังไหวทัน ไม่งั้นคงต้องโดนมันตะปบฉีกร่างไปกินจนเหลือแต่กระดูกไปแล้ว เสือสมิงมันได้หนีหายไปแล้ว คงเหลือแต่รอยเลือดที่ไหลนองอยู่บนพื้นดิน และรอยเลือดที่สาดกระเซ็นซึ่งมีให้เห็นอยู่บนใบไม้แห้งๆ และในคืนนี้คนทั้งสองก็ไม่กล้าที่จะล้มตัวลงนอนได้เลย จนกระทั่งรุ่งเช้า จึงได้รีบออกเดินทางต่อ จนในที่สุดก็ได้มาพบกับหมู่บ้าน คนทั้งสองจึงได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่ได้ประจันหน้ากับเสือสมิง ให้กับเหล่าชาวบ้านได้ฟัง ได้มีชาวบ้านบางคน ได้เล่าสมทบต่อว่า ณที่บริเวณตรงนั้น ได้เคยมีเสือสมิงอาศัยอยู่ และได้ฆ่ามนุษย์ไปหลายคนแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครปราบมันลงได้ นับว่าโชคดีที่คนทั้งสองพอจะมีวิชาติดตัวมาบ้าง ไม่งั้นก็คงไม่รอด และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของตาเปลืองที่ได้เล่าเอาไว้ เมื่อครั้งที่ได้ประจันหน้ากับเสือสมิง ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ